สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูเก๋ในชั่วโมงภาษาไทยนะคะ ชั่วโมงภาษาไทยวันนี้คุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดของเราต่อเช่นเคยนะคะ เราจะเร่งเรียนให้ทันเวลานะ เพราะว่าถ้าเราเปิดเรียนปกติเราจะได้เรียนทันเวลานะคะ การเรียนออนไลน์ทำให้เราเรียนช้ากว่าปกติ ถ้าเราเรียนในห้องเรียน เนื้อหาเราก็จะไปเร็วมากกว่านี้ แล้วก็เยอะมากกว่านี้นะคะ แต่เนื่องจากออนไลน์ค่ะ คุณครูไม่สามารถสั่งงานเยอะๆให้เด็กๆได้ เนื่องจากเด็กๆต้องเรียนกับผู้ปกครอง ต้องเรียนกับพ่อแม่ใช่ไหมคะ ก็จะเพิ่มภาระให้กับผู้ปกครองไปอีก งั้นเราเรียนให้มันพอเหมาะพอกับที่เราเรียนได้ในแต่ละวันนะ แต่เด็กๆต้องมีความพยายามนะคะ ต้องมีความขยันมากขึ้นกว่าเดิมเป็นสิบสิบเท่าเลยนะ เพื่อที่เราจะได้เรียนหนังสือได้เขียนหนังสือได้เตรียมตัวขึ้นชั้นป สองนะคะ เรามาเริ่มเลยค่ะ หน้าที่สิบแปดค่ะ เขาบอกว่าเลือกคำเติมให้ตรงกับภาพ เด็กๆมาอ่านตามคุณครูก่อนนะ คำที่หนึ่งค่ะ แก้วน้ำ กอแอวอแก้วไม่โทแก้ว นออำนำไม่โทน้ำ แก้วน้ำ ทำนา ทออำทำ นออานา ทำนา ระบำ รออะระ บออำบำ ระบำ เข้าถ้ำ ขอเอาเขาไม่โทเข้า ถออำถำไม่โทถ้ำ เข้าถ้ำ แกะดำ กอแอะแกะ ดออำดำ แกะดำ ลำไย ลออำลำ ยอไอไย ลำไย มาดูรูปที่หนึ่งค่ะ เขาบอกว่าเติมคำให้ตรงกับภาพ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ แกะค่ะ แกะดำ เมื่อกี้เราเรียน เมื่อกี้เราอ่านผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ สระแอะเป็นยังไงนะ ประกอบไปด้วยสระแอและสระอะ กอแอะแกะตรงไหนคะ ถูกต้องค่ะ คำนี้คำว่าแกะดำค่ะ เด็กๆเอามาเติมใส่ค่ะ กอแอะแกะ ดออำดำ แกะดำ ต่อไปค่ะ รูปที่สองคือรูปอะไรคะ ระบำ คุณครูสะกดให้ค่ะ รออะระ รอเรือขึ้นก่อนค่ะ คำไหนที่มีพยัญชนะรอเรือขึ้นก่อน แล้วก็มีสระคะ ถูกต้องค่ะ คำนี้ค่ะ ใครหาเจอแล้ว ระบำ บออำบำ เขียนไปค่ะ รออะระ บออำบำ ระบำ ต่อไปรูปนี้ค่ะ คือรูปของลำไย เด็กๆใช้สระไอให้ถูกต้องนะ กิ่งลำไยมันชี้โดชี้เดนะคะ จำไว้เลยนะ หลักการจำนะ มันถึงเป็นสระไอไม้มลายนะคะ ถ้ามันเป็นสระไอไม้ม้วน มันจะเป็นใยแมงมุมนะคะ ม้วนๆไว้นะ คนละความหมายนะคะ เขียนคนละอย่างด้วยนะ ลำไยค่ะ คำนี้ค่ะ ลออำลำ ยอไอใยลำไย คุณครูก็เขียนใส่ค่ะ ยอไอใยลำไย คุณครูทำให้ดูแค่สามข้อนะ ต่อไปรูปนี้ค่ะ ดำ ขอโทษค่ะ ทำ นา ทออำทำ ทอ พยัญชนะตัวไหนออกเสียงว่าทอคะ มีสระอำด้วยกลมๆอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นค่ะ คำไหนเอ่ย คุณครูเจอแล้วนะ เด็กๆเจอหรือยังคะ ทออำทำ นออานาทำนา เจอแล้วเติมลงไปค่ะ ใครเติมเสร็จแล้วเรียบร้อย ต่อไปรูปที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย สี่ห้า รูปที่ห้าคือรูปของแก้วน้ำ กอ แอ วอ แก้ว ไม้โท แก้ว สระแอ เป็นยังไง คุณครูสอนไปแล้ว เจอไหมคะ นออำนำ ไม้โทน้ำ แก้วน้ำ บางคนก็เขียนเติมเสร็จแล้วนะ ต่อไปค่ะ รูปสุดท้ายค่ะ เข้าถ้ำ ขอเอาเขา สระเอามีสระเอ และมีสระอานะคะ มีพยัญชนะต้นอยู่ตรงกลางค่ะ ขอเอาเขา วรรณยุกต์ คือวรรณยุกต์โท ไม้โท เข้า ถออำถำ ไม้โทถ้ำ เข้าถ้ำ คำไหนข้างบนเอามาเติมใส่นะ คุณครูไม่เติมให้นะคะ ต่อไปค่ะ โยงภาพกับคำที่เกี่ยวข้องกัน อุ๊ย จับคู่ง่ายจังเลย คุณครูพาอ่านนะ คำที่หนึ่งค่ะ พออูภูขอเอาเขาภูเขา อยู่ตรงไหนนะรูปภูเขา คุณครูเจอแล้วค่ะ คุณครูก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ บางครั้งคุณครูก็รีบ คุณครูก็ไม่ได้เอาไม้บรรทัดมาให้เด็กๆดู แต่จริงๆแล้วเด็กๆต้องใช้ไม้บรรทัดนะ ขีดจับคู่นะคะ ภูเขา ได้หรือยัง คำที่สองค่ะ อ่านว่ารองเท้า รอองอรอง ทอเอาเทาไม่โทเท้า รองเท้า คุณครูอ่านให้แล้วเด็กๆขีดเองนะคะ คำที่สามค่ะ หัวเข่า หออัวหัว ขอเอาเขาไม่เอกเข่า หัวเข่า เห็นหรือยังคะ คำต่อไปค่ะ เตาไฟ สระเอาทั้งหมดเลยค่ะ ตอเอาเตา ฟอไอไฟ เตาไฟ คำสุดท้ายค่ะ ตอนเช้า ตออนอตอน ชอเอาเชาไม่โทเช้า ตอนเช้า เป็นสระเอาทั้งหมดเลยนะคะ คุณครูสอนสระเอาผ่านไปแล้วใช่ไหม ขีดจับคู่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูขอไปหน้าที่สามนะ เขาบอกว่าเลือกคำเติมในช่องว่าง คุณครูพาอ่านก่อนค่ะ คำที่หนึ่งอ่านว่า เอะอะ อเอะเอะ ออะอะ เอะอะ สระเอะค่ะ ต่อไปคำที่สองค่ะ คำว่าเตะ ตอเอะ เตะ คำที่สามค่ะ บอเอะ เบะ คำที่สี่ค่ะ เกะ กะ กอเอะเกะ กออะกะ เกะ กะ เป็นคำที่คุณครูพาอ่านไปแล้วทั้งสิ้นค่ะ สระเอะก็เรียนผ่านไปแล้วครบทั้งสี่สระแล้วนะบทนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเขาอ่านว่า เด็กๆ อันนี้เขาเรียกว่าไม้อะไรคะ ไม้ยมกค่ะ เป็นการซ้ำคำค่ะ เราไม่ต้องเขียนเด็กสองรอบนะ เราเขียนไม้ยมกแทนนะคะ แต่เวลาอ่านเราจะอ่านว่าเด็กเด็ก เด็กเด็กทำเสียง ทำเสียง เสียงอะไรคะ เสียงเอะอะ เสียงเตะ เสียงเบะ หรือเสียงเกะกะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆทำเสียงเอะอะ อเอะเอะ ออะอะ เอะอะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ อยอาหยา เราอันนี้เป็นอักษรนำนะคะ แต่เวลาเขียนเขียนออ่าง แต่เวลาสะกดออกเสียงออกเสียงเหมือนเสียงหอนำค่ะ อยอาหยา ไม้เอกหยา อย่าวางของ อย่าวางของอะไรอ่ะ อันนี้เอาไปแล้วอ่ะ อย่าวางของเตะ อย่าวางของเบะ หรือว่าอย่าวางของเกะกะ ถูกต้องค่ะ อย่าวางของเกะกะค่ะ กอเอะเกะ กออากะ เกะกะ เติมเสร็จหรือยังคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ช้าง อันนี้เอาไปแล้วนะ เหลือสองคำนะคะ ช้าง จุดจุดจุดลูกบอล ช้างเตะลูกบอล หรือช้างเบะลูกบอล ช้างเบะลูกบอลได้ด้วยเหรอ เติมเองนะ ครูไม่เติมให้นะ ข้อที่สี่ค่ะ น้องร้องไห้ปาก ปากเป็นยังไงคะ ปากเบะหรือว่าปากเตะ รู้จักปากเบะไหมคะ ลองทำดูซิเป็นยังไงปากเบะ <laughs> สองข้อนี้ให้เติมเองนะ ต่อไปคำสั่งที่สิบค่ะ เติมวรรณยุกต์ค่ะ วรรณยุกต์ของเราเรียนไปแล้วค่ะ วรรณยุกต์ของเราคือมีสี่รูป มีห้าเสียง รูปวรรณยุกต์เอก วรรณยุกต์โท วรรณยุกต์ตรี และวรรณยุกต์จัตวา ส่วนเสียงมีห้าเสียงค่ะ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา อุ้ยรู้สึกว่าเด็กๆเคยทำผ่านไปแล้วนะ อันเนี้ย มาทบทวนดูซิว่าจะทำได้ไหม คำที่หนึ่งค่ะ ตัวใหญ่ ตออัวตัวหอยอไอใหญ่ไม่เอก ใหญ่ บางคนเติมวรรณยุกต์วรรณยุกต์เอกมาใส่ตรงนี้นะคะ ถูกต้องไหม คุณครูตรวจไปแล้วไม่ใช่ค่ะ เติมวรรณยุกต์เอกตรงนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ สังเกตว่าใครเติมผิดคุณครูให้ผิดเลยนะคะ ครูไม่ตรวจถูกให้นะ ต้องอยู่เส้นหลังของพยัญชนะเท่านั้นค่ะ หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ตัวใหญ่ ต่อไปคำนี้ค่ะ เด็กๆอัดคลิปวิดีโอมาให้ครูอ่านผิดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่สะกดผิด คำนี้นะคะ มันอ่านว่าสักครู่ สอ ออกเสียงสอค่ะ สออะกอสัก ถ้าหนูจะอ่านว่าสักครู่ มันจะอ่านออกเป็นเสียงซอค่ะ ซออะกอซัก มันเป็นตัวซอโซ่ไหมลูก ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นตัวอะไรคะ สอเสือ สะกดพร้อมกันค่ะ สออะกอสัก คอรออูครูไม่เอกครู่ สักครู่ วรรณยุกต์เอกค่ะ เติมใส่ตรงนี้ค่ะ เส้นหลังของรอเรือค่ะ สักครู่ อ่านไม่ถูกนะ คำนี้นะ ไม่ใช่สักครู่นะลูกนะ ต่อไปค่ะ ในถ้ำ นอไอใน ถออำถำ ไม่โท ถ้ำ คุณครูทำให้ดูแค่สามข้อนะ สะกดให้ดูเฉยๆ นอกนั้นเด็กๆต้องเติมเองนะคะ ต่อไปค่ะ อาบน้ำ ออาบออาบ นออำนำไม้โท น้ำ ตอนบ่าย ตออนอตอน บออายอบายไม้เอก บ่าย ใส่วรรณยุกต์เอกให้ถูกที่นะคะ ทั้งนั้น ทออะงอทังไม้โท ทั้ง นออะนอนันไม้โท นั้น ทั้ง นั้น ริมตะหลิ่ง รออิมอริม ตออะตะ หอลออิงอหลิง ไม้เอก หลิง ริมตะหลิ่ง โป๊ก เป๊ก ปอโอกอโปก ไม้ตรีโป๊ก ปอเอกอเปก ไม้ตรีเป๊ก โป๊ก เป๊ก กรุง กริ๋ง กอรออุงอกรุง ไม้จัตวากรุง กอรออิงอกริง ไม้จัตวากริ๋ง กรุง กริ๋ง คำนี้ชื่นชมสำหรับเด็กที่ออกเสียงรอเรือได้ถูกต้องชัดเจนนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงได้เก่งมากเลย ตัวไหนที่มีรอเรือเราต้องอ่านออกเสียงคำควบกล้ำให้ถูกต้องนะ ตัวที่จะไม่ควบกล้ำคือ ตัวลอลิงและตัวลอจุฬานะคะ ที่ไม่ได้ดัดลิ้นนะ ส่วนคำควบกล้ำที่เป็นตัวลอ กอลอ ก็ต้องสมมติว่าอ่านว่ากลม ไม่ได้อ่านว่ากลมนะคะ มันมีตัวลอมาด้วยหนูต้องอ่านออกเสียงว่ากลม กล้วย กอลออวยกลวยไม่โทกล้วย ไม่ได้อ่านว่ากล้วยนะ มันอ่านออกเสียงว่ากล้วย กอลออวยกลวยไม่โทกล้วย ปลา ไม่ใช่ปลานะคะ มันมีลอลิงด้วย มันอ่านออกเสียงว่าปลา ได้ไหมคะ ต่อไปหน้าสุดท้ายค่ะ เลือกคำเติมให้ตรงกับภาพ คำที่หนึ่งค่ะ รองเท้าแตะ รอองอรอง ทอเอาเทาไม่โทเท้า ตอแอะแตะ รองเท้าแตะ เติมใส่ตรงไหนคะ รูปไหน เติมเสร็จหรือยัง ต่อไปค่ะ ผมแกละ คำควบกล้ำมาแล้วค่ะ ผอโอมอผม กอลอแอะแกละ ผมแกละ ไม่ใช่ผมแกะนะคะ ผมแกละ ตรงไหนนะที่มัดเป็นจุกๆไว้บนหัวค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่า แกะ กอแอะ แกะ รูปไหนคะ เอาไปเติมใส่ให้ตรงกับภาพนะ ต่อไปค่ะ คำว่าแคะ คอแอะ แคะ แคะอะไรคะ แคะหู แคะตา แคะจมูก แคะฟัน มีรูปไหนไหม ต่อไปค่ะ สุดท้ายค่ะ คำว่าแทะค่ะ ทอแอะ แทะ รูปไหนที่กำลังแทะคะ ใช้ฟันกำลังขบกับอาหารอยู่ ตัวไหนเอ่ย เติมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนสระที่เราเรียนผ่านไปนะ ในบทนี้เราเรียนทั้งสระเอะ สระแอะ สระอำ สระเอา เด็กๆจำได้ไหมคะ อย่าลืมอ่านออกเสียงนะ ทบทวนนะคะ เราจะได้อ่านคล่องเขียนคล่องด้วยนะ สำหรับวันนี้ชั่วโมงภาษาไทยค่ะ ครูขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ